วันนี้เราก็มีการร่วมกันนะฮะของระบุพ่อฟ้ารีระบุพนจังหวัดอุดีรธานีแลวก็ท่าที่มีผูมใหญ่ชาตินะครับในเรื่องของการปราบปรามการลอบตัดไม้พยูนะครับนะฮะซึ่งก็ต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ยนะครับเงินเป็นเรื่องใหญ่นะครับก็มีการสั่งใช้เงินออเดอร์ไม้พยูนะครับเพื่อจะนำเข้าไปประเทศจีนนะครับราะอะไรครับ พราะไม้พายุเนี่ยเป็นไม้ที่มีมีน้ำมันในตัวเองนะครับในประเทศจีนใช้เปื่แกะสลักน,นะครับวันนี้ก็ใช้ในการทำก่อสร้างหลายอย่างนะเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็เป็นการออเดอร์โดยคนจีนนะซึ่งใช้เงินเป็นเรื่องใหญ่ครับนะครับโดยลำพังของ,องกรมวิทยจศาสตร์และพันธุ์พืชกรมเดิมไม่มีทางเลยนะไม่มีทางที่จะไปสกัดกั้นหยุดยังง้งกระบวนการประเภทนี้ได้เลยเหมือนที่ท่านมรกพ่อได้เคลียร์ว่า เป็นกระบวนการข้ามชาติเป็นอาชีพการข้ามชาติแล้วก็มีการนําเงินนะครัสบสดๆมาลงทุนในลักษณะที่พร้อมที่จะจ่ายเท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วก็มีออเดอร์ที่ค่อนข้างสูงมากนะครับแเขาพร้อมที่จะเสี่ยงในการที่จะสูญเสียเงนินก้อนนั้นด้วยเพราะว่าเขาสามารถขายได้ในมูลค่าที่ห้าถึงสิบเท่านะครับของราคาที่ที่เป็นอยู่ซึการนปัจะบันซึ่งแหงมาก อันนี้คือเรื่องที่สําคัญที่เป็นตัวกระตุ้นที่ทําให้ต้นไม้เราถูกตัดในปา่าในช่วงปีที่ผ่านมามีนสูงมากเพราะว่าทุกคนก็กอยากได้ตังค์นะครับแล้วก็มีเงินมาลองเยอะถึงหมู่บ้านหมู่บ้านก็ไปหาเอาได้์มานะครับางทีเนี่ยเราถูกข้อมูลข้อมูลเลนะี่ยเรามีศูนย์สมาร์อทอาร์ทโที่เวลาเจ้าหน้าที่เรามาตระเวนเนี่ยเราจะรู้ว่าต้นไม้มีค่าเหล่านี้มันอยู่ที่ไหนบ้างเขาก็จะมาสืบค้นเรื่องข้อมูลเหล่านี้นะครับแล้วก็ออกพิกัดเหล่านี้ ใช้ไปขายกันครับบางทีแค่ขายว่าต้นไม้อยู่ที่ไหนเขาได้รเร่องหรือไม่ห้ามันเนื่องตรงนี้มันมีมูลค่าสูงมากแล้วก็จะเกี่ยวข้องกับโภการเนั้นตัวนี้ผมเลยมาองว่าทำอย่างไรให้หยุดยั้งตรงนี้ได้เราก็ทาเราทาได้่ขอตัวนี้ผมได้ขอความ่มจากทาสวชอันี้ก็จะมีกระทรวงต่างประเทศมีปอ,ปมองมเพราะผมต้องการที่จะหยุดกลุ่มน,นะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศที่สองประเทศที่สามหรือประเทศไป เาจะมีกระบวนการแบบนี้ทั้งวว่าเราจะทำยัางไงในเรื่องของการสกัดกั้นการการเข้าประเทศการสกัดกั้นในเรื่องของการการเงินนะครับดูแน่ใจการที่จะมาเชื่อมโยงในการดำเนิการรังบียบทั้งหมดอันนี้นะครับก็คือเครื่ออมูลพยารที่ทางสปนชจะช่วยเราคดีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นคดีร่อนไม้ที่ลงบีที่ที่มุกดาหารตลารองกอสสดีมานะครับทั้งในพื้นที่ทั้งทีมตุการมาช่วยเพื่อจสามารถออกไปจับได้เรื่อยะทั้งหมด รวมถึงเจ้าหน้าที่ของเรนด้วยซึ่งก็ต้องปัดกวาดบ้านของเรนด้วยนะครับนะค่ถูกหมายจับได้ด้วยนะค่าก,การแต่นี่ก็ยังไม่เพียงพอรวมไปถึงพื้นที่ที่อุบลราชธานีท่านเจ้าบุญสาศทีตำรวจไปสืบสวนสอบสวนจนสามารถออกมาจับจได้อีกคนเป็นชาวลาวสองแล้วก็เป็นคนไทยที่เจ้าหน้าที่ของเราถูกยิงตายในพื้นที่ที่มีการค้าลอกเถื่ข้ามชาติ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของเสียงตรงนี้นะครับผมถือว่าเป็นเป็นการกระทำเป็นการทํางานที่ที่เห็นผลมากแล้วก็ทําให้กระบวนการเหล่านี้เปล่งปลแต่เราฝูงไม่หยุดแค่นี้นะเราจะต้องหยุดกระบวนการเหล่านี้ให้ได้แล้วเราจะต้องทำยังไงให้ไม่ไม่ให้คนเหล่านี้เข้ามาในเครืใส่ได้เราจะไม่ต้องมาคอยระวังในต้นตอไม้เราที่ื่องสับซึ่งก็ต้องมาแก้ไขที่ไปเราผูเมื่อไหร่มาถน้าหุ่นจับไปแล้วซึ่งก็ไม่มีเดียวนตรงนี้ก็ต้องขอ เราขอบคุณตลอดบอกเป็นสูงนะครับแล้วก็ในข้อมูลทั้งหมดที่เราได้สืบค้นเนี่ยก็ได้รับจากการสั่งสอนจากพี่ๆจากตลอดนี่แหละไม่ว่าจะเป็นระบบไอทีระบบูโลกต่างวผมจะมอบแฟ้มข้อมูลที่เกี่ยวข้องที่มันเชื่อมโยงกับชาวต่างชาติหลายคนเลยไม่ว่าจะเป็นชาวลาวชาวเวียดนามนะครับชาวจีนหรือบางคนก็เห็นสองต่างชาติแต่ขออนุญาตมอบแฟ้มจักต่านทางเหล่านี้นะครับเราเป็นตลอดบอกว่าเป็นข้อมูลในการที่มีหลายคนต่อไปก็ต้องขอกราบขอบคุณทพื่ออย่างต่อ กันะครับนะซึ่งนั้นผมตลอดได้มองหมายที่ผมลงมากี่กับคดีร่วมกับท่านผู้จัดการนะครับท่านผู้การการุณทรจาอุดรธานีนะครับแล้วก็ท่านผู้กับท่านผู้การสืบสวนสรวจสอบนะครับต่างหูสอบภาคสี่คืออย่างนี้นะครับในเรื่องนี้นะครับนะจากการที่เรารับข้อมูลมาจากทางโรงพยาบาลชาตินะครับโดยท่านที่ดีได้พูดคุยทุผมนะครับนะเราก็ได้ขยายผลแล้วก็สืบสวนนะะจนกระทั่งพบว่า เป็นบุคคลากรเหมือนเดิมนะครับก็เป็นบุคคลากรของคนจีนนะครับนะที่เอาเงินเข้ามา,าแล้วก็มีน,นายหน้าอยู่ในฝั่งไทยแล้วร่วมมือกับหัวหน้า,าพึ่งศาบรวมมาอีกนะครับนะฮะซึ่งเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าที่รักนะเป็นข้าราชการในสังกัดของกรมปัญาแห่งชาตินะครับเพราะฉะนั้นาจากการสืบสวนขยายผลน,นะครับนะเราก็ทาการขอมาตออหมายจับต่อสารทั้งหมดเสียคนนะครับ นะก็อนในส่วนฝั ını, ่งไทยนี่เราจับไปแล้วทั้งหมดสิบคนนะครับนะตั้งแต่ในเรื่องของความผิดเรื่องการบุกรุกนะครับนะเรื่องการเรื่องการบุกรุกเรื่องการลักลอบนะครับนะร่วมการลักทรัพย์ในสานที่ราชการเมื่คืนนะครับนะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการข่มขู่ข่มขืนใจต่างๆก็มีการใช้อาวุธเข้าไปนะครับนะเพน่อน อีกชุดหนึ่งนะครับในส่วนของกระบนการคนจีนวันนี้เราทราบตัวแล้วเราขอบันหมายจับต่อสารแล้วนะครับทั้งหมด4คนนะครับแต่มีทั้งคนจีนคนลาวนะแต่ว่าท่านจีนที่ก่อเหตุก็ได้เดินทางหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วนะครับนะซึ่งส่วนนี้นะผมจะทําเป็นหมายแดงนะครับเพื่อประกาศสืบจับในโบกิอร์โปนะครับ ส่วนคนลาวนะครับคนลาวที่มีชื่ออยู่นะครับที่เป็นในทุนนะครับสัญชาติลาวนะครับคือนายสายธรรมนายอุไดต่างๆเหล่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะประสานทางพบตรลาวนะครับซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดอยู่แล้วนะเพื่อจะให้เล่นต่อตัวในฝั่งลาวนะครับคือในเรื่องของกระบวนการเหล่านี้นะครับก็ต้องกล่าวว่าถ้าจับในฝั่งไทยอย่างเดียวนั้นไม่หมด นะครับนะต้องจับนอกประเทศด้วยนะครับนะถ้าจับนอกประเทศเดี๋ยวสภาพก็หมดนะครับนะหรือเบาลงไอ้หมดคงไม่หมดนะครับเพราะว่าวันนี้ในเรื่องของไม้พยุงนะครับนะมีความต้องการมากเลยไม่ได้จีนนะก็ต้องเรียกว,ว่าคนจีนเนี่ยนะครับมีรสยมในเรื่องของไม้พยุงสูงนะครับนะันนั้นในบ้านจะต้องมีไม้พยุงมีเฟอร์นิเจอร์ไม้พยุงนะครับเพะฉะนั้นเงินเนี่ยเป็น ทันพารานะครับนาที่เอามากว้างซื้อไม้ไประยูในประเทศไทยราะฉะนั้นถ้าคนไทยเราไม่หัวแขนงนะครับต่อไปเราจะหมดไม้ไประยูแบบนี้นะครับราะฉะนนั้นจีนมีความต้องการที่เอาไปรวมถึงเอาไปแกะสลักไม่พอนะครับนะแต่ก็อยากเอาไปใช้สร้างพระราชวังนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับน,นเาเทนะัี่เป็นการปกปิดนะครับ รัะนั้นเ,เหล่านี้เนี่ยนะก็เป็นเ,เรื่องที่คนไทยทั้งประเทศนะจะต้องหัวแขนทรัรพยากรของเรานะครับไม่งั้นถ้าท่านมาคนในตำบลหมู่บ้านอ่าน,น,นยังยังเห็นแกเงินสองพันสามพันนะครับแล้วรวมถึงนายหน้าฝั่งไทยก็ยังทําแบบนี้อยู่นะครับแต่ผมก็เรียนว่าในเรื่องของการเกบคุณทั้งหมดนะครับวันนี้เราจะดำเนินคดีความผิดฐานฟอกเงินผู้กระนาำกัไปนะครับแล้วก็ใช้มาตรการในการยึดทรัพย์ นะเพื่อจะทําให้คนเหล่านี้เนี่ยไม่มีเงินทองที่จะจะต้องกลับมาทําแบบนี้ได้อีกแล้วนะครับนะเพื่ะนทรัพย์บ้านรถที่ดินต่างๆเดี๋ยวต้องไล่ส,สืบทรัพย์แล้วเำเนอนการยึดทั้งหมดนะครับเพื่อให้ตกเป็นของแผ่นดินนะกระบวนการเหล่านี้ในฝั่งไทยนะจะได้ไม่มีเรี่ยวแรงกลับมาทาแบบนี้อีกนะครับ